ช่วงสุดท้ายครับเดี๋ยวเราคุยวาไรตี้แอคชั่นกับการกีฬาแห่งประเทศไทยกันเลยครับ
ครับผม ครับ
ซีเกมที่พม่า
ครับผม
นะครับครั้งที่ 27 ในปลายปีนี้เนี่ย
ฮะ
มวยไทยก็ยังทะเลาะกันไม่เลิก
โอ้โหน่าเบื่อมากเลย
จะไปโอลิมปิกยังไงซีเกมยังมีปัญหากันอยู่เลย
มาอยู่กับพร้อมกับเสื้อเหลืองเสื้อแดงได้เลยมวยไทยเนี่ยทะเลาะกัน
นะ เหรอฮะ
<laughs> ก่อนเสื้อเหลืองเสื้อแดงอีกอะ
ครับผม
จนเสื้อเหลืองเสื้อแดงนี่เขาเงียบไปสักพักใหญ่มวยยังไม่เลิกเลยปวดหัวมากเลย
ฮะ เดี๋ยวเราต้องไปหาสาเหตุ
เหรอ
ใครอยู่เบื้องหลังหน้า
มันต้องมีมือ
ชื่อย่อมีไหม
น่าจะเป็น <laughs> อย่าง
ฮะ เขาซีกับหัวหน้าแล้วเดี๋ยวโดนนะ
เหรอ เหรอ
บอกให้เดี๋ยวโดนนะ
ไม่มีใครไม่ซี้กับหัวหน้าเลยสักคนไหม
อะ เหรอ หัวหน้าก็รับเรื่องหมดทุกอย่างเลยนะ
เขียนด่าใครไม่ได้เลย
ใครฟ้องมานี่รับเรื่องหมดเลย
เหรอ
แกก็บอกทะยานเลียเลย
เหรอเอ้าเหรอ
เอา
เดี๋ยว
เสยอดชายดีกว่า
ครับผม
พลตรีอินทรัตน์ยอดบางเตยนายกสมาคม
อ๋อเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเหรอ
ไม่ใช่ท่านเป็นนายกสมาคมยกน้ำหนักแล้วก็เป็นรองประธาน
ครับ ครับผม
ของยกน้ำหนักนานาชาติเนี่ยบอกเลยว่า
ครับ
ซีเกมเนี่ยอ้วแบบเอาดาวรุ่งไป
อ๋อคือไม่เอาชุดใหญ่ไป
จะเอาแค่ 4-5 เหรียญทอง
น่าจะเอาพวกระดับเยาวชนไปมากกว่า
ก็อาจจะมีตัวหลักๆด้วยแต่ว่า
เอาน้องแต้วไม่เอาไปแน่นอน
น้องแต้วไม่เอาไป
คือน้องแต้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวระดับ
นะ
ฝีมือแล้วอะ
เหรียญทองโอลิมปิกเกมเหรียญเงิน
ก็เขา ก็จะเก็บน้องแต้วไว้เอเชียนเกมโอลิมปิกเกมมากกว่า
ครับ
ส่วนซีเกมมันน่าจะเป็นการแข่งขันของพวกคลื่นลูกใหม่มากกว่าที่จะปั้นขึ้นสู่พวกเอเชียนเกมโอลิมปิก
ฮะ ครับผม
นะครับ
อ่ะก็ลองดูว่าจะซีเกมเนี่ย
ครับ
เราจะ มีดาวรุ่งโผล่ขึ้นมาอีกหรือเปล่านะครับ
ครับผม
จากนั้นเนี่ย
ฮะ
เรื่องของมวยไทยนะครับการกีฬาประเทศไทยก็บอกว่า
ครับ อ่า
เรื่องของมวยไทยในซีเกมเนี่ย
อืม
เดี๋ยวว่ากันแต่ว่าตอนนี้เข้าสู่เวิลด์เกมเรียบร้อยแล้ว
ครับ อ๋อมวยไทยสมัครเล่นคือเขาไปประชุมกันนู่นที่รัสเซียนู่นน่ะ
ครับ
เพื่อที่จะคัดคือไอ้กีฬาที่จะบรรจุในโอลิมปิกเนี่ยมันจะมีขั้นตอน
อืม
1 2 3 4 5
อืม
ขั้น1ขั้น2ขั้น3ก็อยู่ที่ว่าเราจะต้องเสนอตัวเนี่ยให้
ครับ
บรรจุในการแข่งขันเวิลด์เกมให้ได้ก่อน
โอ้
อันดับต้นๆแล้วมันจะมีคิกบ็อกซิ่งแล้วมีกีฬาอะไรอีก2ชนิดไม่รู้
ครับ อืม อืม
นะครับปรากฏว่าเรากับคิกบ็อกซิ่งเนี่ย
ครับ อ่า
สูสีเลยเพราะเป็นประเภทต่อสู้ด้วยกันไง
อ๋อ ครับ
แต่ว่าคิกบ็อกซิ่งอ่ะไม่ผ่าน
แต่เรียนตรงๆนะ ไม่ได้ทั้งคู่หรอกนะ
เอ้า ไม่คือด่านแรกเนี่ยเราได้จัดในเวิลด์เกมแล้วไง
อืม ครับ
มวยไทยได้แต่ว่าคิกบ็อกซิ่งเนี่ยทำไมเขาไม่ได้หรือเปล่าคิกบ็อกซิ่ง
อ่า ทำไมครับ
คิกบ็อกซิ่งคือมันไม่มีที่มาที่ไป
โอ
มันไม่ได้เป็นศิลปะประจำชาติของใคร
อุ้ย
แล้วมันก่อนจะแข่งขันเนี่ยมันไม่ได้ไหว้ครูตีแต่ตุงตังตุ้งแตงตุ้งแตง
อืม อ่า อืมอ่า
เขาบอกไอ้นี่มันไม่มีครูบาอาจารย์ของไทยมันมีครูบาอาจารย์มีการแข่งขันกัน
โอ้ อื ม อ่า
ในยุโรปนี่เยอะมาก
ครับ
ไทยก็เลยได้เลย
แล้วเราโอ้โห แล้วเขามาบ้านเมืองไทยเขาก็งงครับ
ทำไมฮะ
เอ๊ะมันทะเลาะกันไม่จบไม่สิ้นสักที
เขาไม่รู้ไอ้ตรงนี้มันเป็นเรื่องภายใน
<laughs> แล้วก็ว่าไงเอเชียนเกมซีเกมมีแข่งหรือยัง
ยังฮะ
<laughs> แล้วจะไปแข่งโอลิมปิกเกมนะ
ขนาดซีเกมยังเอาไม่รอดเลย
เหรอ
ซีเกมนี่ยังมีปัญหาอยู่ชาติอื่นเขาส่งพร้อมหมดเลย พม่าลาวมาเลฟิลิปปินส์ต่อยมวยไทยเป็นมันก็ส่งหมดตีมงตีมอส่งหมดประเทศไทยทำท่าจะไม่ส่งด้วย
ฮะ เออ ครับ อ้าวเหรอฮะ
บอกว่าอะไรรู้ไหม
อืม
ไอ้คนจัดการแข่งขันกับไอ้คนส่งเนี่ย
อ่า ครับ
มันไม่ถูกกันไง
อ่า
มันก็แปลกไปอย่างนะ
คือเรียนตรงๆนะถ้าเกิด
เหรอ
สมมติเขาบรรจุเข้าโอลิมปิกเกมนะ
ผมว่าตีกันตายเลย
นักกีฬาไทยไม่ได้แข่ง
<laughs> ยิงกันตายก่อนคงแย่งกันพอสมควร
นักมวยไทยไม่ได้แข่งมวยไทยอ่ะคิดดูนี่
แล้วพม่าเขาเป็นน่ะ
อ้าว
พม่าเขารู้เลยโอ้เสร็จถ้าอย่างนี้เนี่ยไทยได้แชมป์แน่นอน
อืม อ่า โอ้
พม่าก็ฉลาดอ่ะ
ครับ
มันก็เอาไอ้สมาคมคู่แข่งที่โดนศาลปกครองฟ้องล้มละลายไปแล้ว
อืม อ่า
เอามาเป็นคนจัดการแข่งขัน
เออดีจัง
ให้มันเจ็บใจเล่นอย่างนั้นแหละ
เล อ
คนส่งก็เจ็บใจไงั
อ้าว คร บอ่ะไปดูลิดิกโบดีกว่าครับมาซ้อมที่13เหรียญเนี่ยอยู่ใกล้ๆการกีฬาประเทศไทยอ่ะ
นะฮะ ครับผม โอ้ 13 เหรียญ
อ่า
เนี่ยตรงนี้นะใกล้ๆการกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ย
ครับ โอ้โหคุณสมชายนิติวรรณกุลเจ้าของเนี่ยเรียกแสนชัยมาเลยมาลงนวมหน่อยแสนชัยบอกโอ้เรียกผมไปอย่างนี้ผมตายพอดีสิครับ
ครับ เหรอ โอ้โหแล้วลิดิกโบกับแสนชัยนี่นะมันไม่ได้พ่อลูกครับ
อ่า ครับ
มันเป็นปู่กับหลานครับ
แต่คุณสมชายบอกเลยกันเองเอาไปก่อนขั้นต้น 5,000 ครับโอ้โห
โอ้โหปุ๊บโอ้โหแสนชัยเนี่ยดูครับ
นี่ ครับนี่ไม่ใช่แสนชัยนะครับนี่ลิดิกโบนะ
มา โอ้เขารู้ครับนะโอ้มีถีบด้วยครับนี่เป็นไงล่ะโอ้โหครับ
เป็นไง นี่ดูสเต็ปครับเอาแล้วนี่บ้านใครครับ
มา นี่ค่ายมวยครับในค่ายมวยเขาทำเป็นแบบโบราณโบราณไง
ฮะ อ๋อเหรอฮะ อ๋อเป็นบ้านนะฮะถ้าไฟไหม้ขึ้นมายุ่งเลยนะฮะ
โอ้นะครับดูสั่งชกเอ้ยนี่เอ๊ะทำไมแสนชัยมันตัวใหญ่ขึ้นนะ
ชกกับใครครับ อ๋อไม่ใช่แสนชัยสิครับ
อันนี้ซ้อมอยู่ไง แต่ว่าก็ก่อนหน้านี้ก็มีมาซ้อมกับแสนชัยด้วย
ครับ
นะครับโอ้โหแต่ว่าถ้าเรื่องหมัดนี่แกใช้ได้นะแต่เตะนี่ยังดูเก้งก้างเก้งก้างอยู่นะ
ก็เก๊ไม่เก้กล้าไงดูพุงไงนะครับ
เนี่ยฮะมาครับมาดูมา
ว่า นี่มีสเต็ปด้วยนะครับนี่นะครับแชมป์เหรียญทองโอลิมปิกเกมนะครับแล้วก็แชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวท
นะฮะ ครับผม เป็นแชมป์เยอะมากครับหลายสถาบันเลยครับลิดิกโบครับสมัยรุ่งๆครับ
ครับ ดูครับการหมัดนี่
มาดูสเต็ปนะฮะมามีการเตะนะไอ้เตะนี่มันยกแบบเมื่อยป่ะเมื่อยขา
แบบว่า คือถ้าเตะเนี่ยสุนัขวิ่งผ่านเนี่ยโดนสุนัขเฉยเลย
แล้วสุนัขบอกเอ๊ะเมื่อกี้
ใครมาเกากันนะ
อะไรมากัดกันเลย
โอ้13 เหรียญลงโฆษณาฟรีเลยครับ
เหรอฮะเดี๋ยวต้องไปเก็บตังค์นะไม่มีเราออกรายการเราไม่รอดหรอก
เหรอ
เดี๋ยวเราต้องไปหาเรื่องกินฟรีอ่ะ
โอ้โหกินฟรีต้องเอายากันยุงไปด้วยนะครับ
แกก็จะ โอ้ถ้าเกิดกินฟรีแกให้กินตรงนี้ครับด้านนอกครับ
นะ เลย
ร้อนนิดนึง
ที่ยุงเยอะๆไปเปิดแอร์เอากินฟรียังบ่นอีกเอาบัวขาวไง
<laughs> ยุงเยอะกินได้แล้วพัก ครับผม
เห็นบัวขาวจะแถลงวันไหนนะวันสองวันที่ผ่านมานะ
ครับผม
เปิดตัวเปิดใจไปเรียบร้อยแล้ว
ครับเปิด
แล้วไปต่อยกังฟูที่เกาะสมุยเหรอเห็นต่อยเนี่ยแป๊บแป๊บแป๊บ
ก็ คือตอนนี้บัวขาวก็ผมว่า
ครับ
ในความคิดเขาก็ยังหลากหลายอยู่ แต่เขาก็เริ่มจะมาหากินทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะ
ครับ
ก็จะมีการต่อยอย่างงู้นต่อยที่กังฟูเพื่อหลีกเลี่ยง
โอ้
ไม่ให้มีปัญหากับไทยไฟท์ไง
โอ
เพราะไทย้ไฟท์มีสัญญาการชกมวยไทยอยู่
กราบ
ไอการไปทำซ้ำ
อืม
หรือว่าถ่ายทอดก๊อปปี้อะไรต่างๆเนี่ยมันจะผิดกติกา
อืมอืม อืม
นะครับ
แหมเก่งไปเป็นผู้จัดการเราไปเป็นไอ้นี่ดีกว่าเอเจนซี่
อะไร เอเจนซี่ให้บัวขาวเหรอ
เอ้ยเอเจนซี่อ่ะเป็นรีเจนซี่ดีกว่า
เป็นเอเจนซี่ไม่ได้ครับ
อ่าเป็น
ครับ
ก็เขายังใหม่อ่ะเขายังงงงอยู่
เขา
ยังเดินแล้วก็
ก็ยัง
ยังต้องปรับอะไรหลายอย่าง
พูดง่ายๆว่า
ยังไม่คุ้นเรื่องสิทธิประโยชน์
ยั งไม่ค้นพบตัวเองว่าจะไปทำอะไรดีเดินทางสายไหนดีไง
อ้าว งั้นให้แกประกาศเลยว่าผมเป็นเกย์ไปเลยดีกว่าไหมบัวขาว
นะ ไม่ได้แกไม่เป็นเกย์ครับ
แกเป็นไหม
แกไม่น่านะ
ไม่น่าเลยเห็นหลังๆตุ้งติ้งอยู่เหมือนกันนะ
รู้สึกว่าไม่ดูแล้วมีแฟน
ฮะ
แกมีแฟนแต่ว่าแฟนแกเนี่ยเป็น
อ๋อ กราบ อะไรผู้ชายเหรอบ้าเลยเดี๋ยวมันโดนต่อยนะ
<laughs> แฟนแกผู้หญิงเดี๋ยวก็ฟ้องแล้วช่วงนี้ก็ยิ่งบ้าบ้าฟ้องอยู่ด้วย
เสื้อสวยนะ
ฟ้องแหลกเลย
แมนยู
เหรอแต่ช่วงนี้รู้สึกมีพุงเริ่มจะมีพุงแล้วนะ
อะไร ใช่ใช่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายไป
เหรอ
มุ่งสอบดำน้ำเดี๋ยวเดือนนี้ล่ะสมชายหน้าดำเลยลงสระ
อ๋อ มีพุงนะ ผมก็มีพุง
สอบสอน
ถ้าเกิดไม่มีพุงเนี่ยตาย
ไม่น่าคิดผิดเลยไปเป็นครูดำน้ำตังก็เสียเวลาก็เสียมากเลย
เหรอ แล้วมันก็ไม่ให้ผ่านทุกที
กว่าจะจบสักทีโอ้โห
อ่ะเวลาหมดครับ
ครับ
หลี่หมิงโชว์ขอบคุณผู้สนับสนุนครับ สิงห์นะครับน้ำดื่มสิงห์ครับ
ครับ
นะฮะน้ำดื่มสะอาดสิงห์แล้วก็ยาแนวตาจระเข้ครับผลิตภัณฑ์ตาจระเข้มีมากมายก่ายกองครับแล้วก็รถยนต์โตโยต้าครับ
ครับ
โตโยต้าก็มีทั้งโตโยต้าลีกครับโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกนะครับ
ครับกะทิสดอร่อยดี
แล้วก็ อร่อยดีครับ
นะฮะ
นะฮะ
เสื้อหลี่หมิงเนี่ยที่ใส่นะครับเสื้อตัวนี้เสื้อประวัติศาสตร์น่าอ่ะ
สวยงามมากเลย ครับผมเวลาของเราหมดลงเรียบร้อยครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ